อีกแล้ววันนี้ฟิวจะมา รีวิวสกุชชี่ของไม่แท้ ทั้งหมด ของแท้นะคะเราค่อยรีวิวที่หลังเพราะว่า เราไม่ได้อยู่บ้าน แม่นะคะสกุชชี่ของแท้จะอยู่บ้านแม่เรา นะคะ โอเคเรามาดูกันเลยว่าสกุชชี่ของไม่แท้ของเรามีอะไรกันบ้าง ปิ้วต่อไปอย่างแรกนะคะเป็น วัฟเฟิลนะคะเนี่ยของไม่แท้เหมือนกัน กินน้ำมันนะหอมมากอันนี้ มันไม่มีตำหนิเลยคือผล ไม่สโลนะคะแต่ดีมาก เป็นพับเค้ก พับเค้กนี้ไม่มีตำหนิไม่มีตำหนิไม่มีสลัก สโลมาก สโลด้วยอันนี้เป็นมิเดียมบานไม่มีตำหนิไม่สโล แข็งด้วยนะคะ อันนี้มันมาอยู่แล้วนะที่ลอกๆแล้วก็ เป็นอันนี้สกุชชี่พับเค้กเหมือนกันอันนี้ นี่ เป็นรูโหว่แล้วก็สีลอกนะคะสโล ต่อไปเป็น คาปิบาร่าซัน ว้าว Amazing มากคาปิบาร่าซันอันนี้ ไม่สโลมีตำหนิตรึม ต่อไปนะคะเป็น จัมโบ้พันธบันเมื่อ อาทิตย์ที่แล้ว ใช่เราได้รีวิวไปนะคะ ซึ่งตอนนี้ มันก็ สองอาทิตย์ที่แล้วใช่ละเหมือนนะคะ นี่ อะไรรู้ไหม นี่มันดำแล้วนะมันเริ่มดำตรงตรงนี้ มันเริ่มดำในกล้องมันซีดจัง ในกล้องยังขาวเลยนี่มันเริ่มดำแล้วนะ เนี่ยแต่ตรงหน้านี่เออเริ่มดำเนี่ยนี่นะคะมันจะแบบออกดำๆมีตรงนี้ด้วย ต่อไปนะคะเป็นบางแผ่น คนเยอะอันนี้เราทำเองนะคะ กลิ่นมะพร้าว ไม่หรอกมันเราทำเองแค่ตกแต่งหน้าคือมันเมื่อก่อนมันเป็นช็อกโกแลตราดอะไรแบบนี้ค่ะ มันมันเป็นรูปหน้าคนนะคะแล้วมัน หลุดออกมาแล้วก็ ไม่เป็นไรฉีกเอามาใส่ใหม่ ต่อไปนะคะเป็นอันนี้ เขาเรียกหมีภู หรือเปล่าเหมือนบิสบัตบันหมีภู ไม่รู้ไม่แน่ใจ ไม่รู้จักชื่อนะคะ ต่อไปเป็นคัพเค้กคัพเค้กเรามีสามอันแล้วนะ นี่ อันนี้สีลอก เมนด้วยแล้วก็ แบบนี้เยอะมากทั้งตัวแล้วสโลมากมาก ต่อไปนะคะเป็นปังแผ่นคิตตี้คิตตี้คิตตี้ อันนี้เราได้มาตอนเก็บพัสดุ ใช่จำไม่ค่อยได้นะคะ นี่ slow มาก เออไม่ slow นะคะเอาไปแบ่งอันนี้เราไม่รู้ว่าของแท้หรือเปล่านะ ไม่รู้ว่าแลมันไม่รู้ว่าแลหรือยังตอนนี้เพราะเราเพื่อนเราให้มานะคะ ให้มาตอนหน้ามันยังไม่ได้เป็นแบบนี้นะ เรานี่แหละเอาไปละเลงมาหมดแล้ว เห็นว่าเขาบอกว่าของแท้ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แค่นี้ก็ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย